สำบายดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ หากินคือเจียเด้อครับ หากินคือค้างคาวครับ ภารกิจมื้อนี้ หาเลาะในกรุงเทพฯ ปริมณฑลครับ และไปจบสมุทรปราการครับ บางปูเด้อครับ บางปูแพรกษาครับ และก็เทพารักษ์ครับ ซอยลาซานครับ สำโรงเด้อครับมื้อนี้ ตอนนี้ฝนตกครับ ออกมาจากโรงงานได้ประมาณ 6 โลครับ ชมบรรยากาศเด้อครับเด้อ ร้านแรกไปลงเฉลิมพระเกียรติครับ บรรยากาศเข้าในเมืองกรุงเทพฯเด้อครับมื้อนี้ อีกกิโลหนึ่งครับ ถนนราชพฤกษ์ครับ ถนนเส้นนี้ มาคลิปนี้ เบิ่งคลิปนี้ให้กำลังใจได้นะครับเด้อ มื้อนี้บ่าวภาสเลาะในกรุงเทพฯครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อครับเด้อ ภาพกันจะเป็นแสงๆกันหน่อยครับ ย้อนแสงครับ ตรงไปถนนพระราม 4 แจ้งวัฒนะครับ เลี้ยวขวารัตนทิเบศรเด้อครับเด้อ ถนน 345 ครับ ชมบรรยากาศตอนกลางคืนครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับ มันเป็นภาพย้อนแสงจักหน่อยครับ ภารกิจเที่ยวนี้เจ็ดร้านครับ ร้านสุดท้ายอยู่ซอยลาซานครับ ไปบางปู ไปลาซาน ไปแพรกษาเทพารักษ์ครับมื้อนี้ สมุทรปราการ และก็ในเขตกรุงเทพฯครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับบ่าวภาสตอบช้าครับ คลิปทุกคลิปก็สิเข้าไปเบิ่งหมู่ครับพยายามนะครับเด้อ ตอบช้าก็ขอโทษขออภัยครับ ขึ้นสะพานแล้วครับบ่าวภาสสิเบิ่งภาพวิวด้านข้างเด้อครับ สวยงามบ่ครับ กำลังขึ้นสะพานสูงครับ ขอบคุณกำลังใจได้พี่น้องทางต่างแดนครับ ทางสปป.ลาวครับ พี่น้องในประเทศก็เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อครับ ทุกภาคครับน้ำท่วมครับ ขอให้ปลอดภัยทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ครับ พี่น้องน้ำท่วมทั้งภาคเหนือทางภาคอีสานครับ ตกแฮงครับเมื่อกี้นี่หากะซาหน่อยครับฝน ภาวนาให้ลงของได้ครับมื้อนี้ ดูท่าแล้ว สิรอดฝนบ่ครับ ก็จะได้จอดท่าครับถ้าฝนตก พากันเต้นคือเก่าเอามือจับเอาเด้อครับเด้อขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ส่องน้อยๆครับ ฝากเป็นแรงใจให้เด้อครับเด้อน้อยๆแต่ใจรักครับ สะพาน ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อครับเด้อประภาสสิกด ด้านซ้ายให้เบิ่งเด้อครับ ภาพก็เป็น แจ้งเป็นนั่นเด้อครับเด้อโทรศัพท์ภาพบ่ค่อยดีไปนะครับเลี้ยวซ้ายนี่ ปากเกร็ด ถนนติวานนท์นะครับเลี้ยวซ้ายนี่ สวยงามครับแม่น้ำครับเดี๋ยวพาสิถ่ายด้านข้างให้เบิ่งเด้อครับ นี่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ เลี้ยวซ้าย ถนนติวานนท์ปากเกร็ดครับ สวยงามครับถนนครับ เบิ่งบรรยากาศตอนคืนครับ เลี้ยวซ้ายในปากเกร็ดเด้อครับ หากินคือเจีย หากินคือค้างคาวครับมื้อนี้ครับ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ เบิ่งคลิปนี้แล้ว